ผมอยู่ที่วัดกำแพงแลง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี อันนี้คืออยู่ในวัดกำแพงแลงครับ ที่นี่มีปราสาทหิน ขนาดเล็ก แบบเขมรนะครับ วัดกำแพงแลง ด้านที่เห็นอยู่นี้ก็คือยังเป็นก้อนหินที่ยังวางอยู่กับพื้นอยู่ แล้วก็มีโค้ดสำหรับการซ่อมบำรุง ส่วนอีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านโน้น ส่วนอีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านโน้นก็คือ ตั้งขึ้นเป็นกำแพงแล้วนะครับ ด้านนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะรอก่อที่จะตั้งขึ้นเป็นกำแพง อาจจะพังทลายลงนะครับ กรมศิลปากรราชบุรีที่ 1บูรณะแนวกำแพงศิลาแลง ส่วนอีกด้านนี้ ด้านนี้ก่อขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อครั้งโบราณน่าจะเป็นกำแพงที่ล้อมรอบ ส่วนฝั่งนี้กำลังรอซ่อมบำรุง ส่วนด้านในวัด นี่เป็นเรือนหินแบบเขมรนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือข้างหลังนี้ก็ยังมี กำลังมีการ ก่อกำแพงอยู่นะครับ ส่วนช่างก็เสริม รากฐานข้างล่างของกำแพงก่อนที่จะก่อกำแพงขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง อีกด้านนี้ก็ซ่อมบำรุงอยู่ คราวนี้ผมอยู่ด้านทิศเหนือ ของ เรือนหิน อยู่ด้านทิศเหนือครับ ตัวปราสาทที่อยู่ ตรงกลาง ทั้งสามนี้นะครับ อันนี้เป็น ปราสาท ประธาน มีรูปร่างลักษณะ เป็นศิลปะ แบบขอมโบราณนะครับ ก็คือเป็น ศาสนสถานแบบ ขอมโบราณ สร้างขึ้นเมื่อ 800 ปีก่อน แล้วก็ เรือนหินหรือปราสาทหินที่นี่มีบันทึก อยู่ในหลักศิลาจารึกของ ปราสาทพระขัน ที่ กัมพูชา ที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7ได้ให้มีการสร้างตามหัวเมืองต่างๆ 23 ที่ รวมถึงที่นี่ด้วยนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือทุกวันนี้ก็ ประดิษฐานด้วยพระพุทธรูป เพราะไทยเองเราก็เป็นพุทธ พระพุทธรูป ส่วนด้านนี้ก็คือประตูหลอก อันนี้คือประตูหลอก ถ้าตามปราสาท หินของขอมก็จะมีประตูหลอกอย่างนี้ทุกๆที่นะครับ แต่ถ้าดั้งเดิมเลย สิ่งปลูกสร้างศาสนสถานขอมแบบขอมนี้ ข้างในก็จะ ประดิษฐานด้วยศิวลึงหรือแท่นโยนี ถ้าเป็นการสร้างใน นิกายที่เป็นพระศิวะเป็นเทพสูงสุด หรือไสยวนิกายนะครับ ในคติความเชื่อของพราหมณ์ฮินดู สำหรับ ลายแกะสลัก ที่เป็น คติความเชื่อแบบพราหมณ์ฮินดูที่นี่ไม่เจอนะครับไม่มี มีแค่โครงสร้างที่เหมือน สถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณแค่นั้นเอง แต่ลายแกะสลักไม่มี หรือไม่ก็อาจจะโดนกระเทาะออกก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนปรางนี้คือปรางประธานหรือเรือนหิน ประธาน มี ลวดลายในแบบ พราหมณ์ฮินดูบ้าง มีนาคนะครับมีนาคข้างบน แต่ว่าไม่ใช่ลายที่เกิดจากการสลักแต่เป็นลายที่เกิดจากการ จากปูน ลายจากปูนซึ่งน่าจะทำขึ้นมาใหม่ มีนาคอยู่นะครับ จะเห็นนาคอยู่ แต่เป็นปูนปั้น อันนี้ปราสาทประธาน อันนี้ข้างใน รูปทรงเป็นแบบเขมรหรือแบบขอมโบราณ ส่วนนี้คือ ด้านทิศเหนือ หรือเรือนหินด้านทิศเหนือ อันนี้คือปรางด้านทิศตะวันออก ส่วนด้านหลังที่เห็นก็จะมีประมาณนี้ อยู่ในสภาพพังทลาย อาคารหมายเลข4หรือเรือนหินหมายเลข4อันนี้คือด้านหลัง อันนี้ด้านหลังของเรือนหินประธานเป็นปูนปั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างในแบบโบราณ แบบปราสาทหินโบราณของขอมก็จะใช้ก้อนหินที่ตัดแล้วก็มาวางเรียงขึ้นแล้วก็แกะสลัก แล้วก็รูปแกะสลักก็จะเป็นแนวคติความเชื่อจากตำราของพราหมณ์ฮินดู แต่ที่นี่ก็คือลายแกะไม่มีไม่พบว่ามี แล้วก็มีร่องรอยของการใช้ปูน นี่คือร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างแบบขอมโบราณ นี่คือเรือนหินด้านตะวันออก ด้านหน้านะ ส่วนมาดูประวัตินะครับ ประวัติวัดกำแพงแลง วัดกำแพงแลงตำบลท่าราบอำเภอเมือง จังหวัด เพชรบุรี ศาสนสถานสร้างขึ้นในวัฒนธรรมเขมรโบราณอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ปรากฏหลักฐาน ตามศิลาจารึกปราสาทพระขัน ประเทศกัมพูชากล่าวถึงรายชื่อ หัวเมืองต่างๆจำนวน 23 แห่งซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โปรดเกล้าให้สร้าง พระชัยพุทธมหานาค ไปประดิษฐาน ยังเมืองเหล่านั้น นักวิชาการได้สันนิษฐานว่า ชื่อเมืองศรีชัยวัชรบุรีตามที่ปรากฏในศิลาจารึกน่าจะหมายถึงเมืองเพชรบุรี กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดกำแพงแลง ในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 ตอนที่ 75 ลงวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2547 ครอบคลุมเนื้อที่โบราณสถานทั้งหมด 7 ไร่ 1 งาน 62 ตารางวา